ทดสอบคมมีดครับ หลังจากฟันไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เก็บงานความสะอาดครับผม ผมก็ทำให้ประมาณนี้นะครับ ช้าๆครับ คมก็ประมาณนี้นะครับ คมถือว่าผ่านนะครับ อีกครั้งนะครับ ท่านไหนสนใจร่วมประมูลก็ได้เลยนะครับ เล่มนี้สวยมากครับผม ด้ามไม้พยุงออกโทนดำน้ำตาลแดงนะครับ จะออกแดงๆนิดๆ แต่ถือว่ามีเสน่ห์ครับ ผิวไฟงานดิบสวยๆเลย ท่านไหนชอบก็ร่วมประมูลกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ